วันนี้น้องๆค่ะวันนี้ได้ร่วมงานกับคุณแดงด้วยไหม เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงาน
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับพวกเราทั้ง4คนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ถ่ายนิตยสารกับทางมียูไปแล้ว แล้วก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเหมือนเป็น grand opening ของทางนิตยสารด้วยก็ดีใจมากที่ทางมียูเชิญเรามาครับ
ครับผม
เตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
วันนี้เตรียมอะไรมาบ้าง
เราเตรียมโชว์เล็กๆน้อยๆมาครับให้กับทุกคนได้ชมกัน
งานใหญ่นะวีโชว์เล็กน้อยเหรอ
โชว์เล็กแต่ว่าจัดเต็มครับ
มันสู้
ไปได้ดีคุณไปได้ดี
ค่ะแล้วเราสองคนนะคะเป็นไง
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเราต้องเรียกว่าเราทั้ง4คนเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับมียูมาแล้วครับผมถ่าย magazine เลยครับผม ครับผมด้วยกันแล้วก็ได้มีโอกาสได้เกียรติเชิญมางานนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับก็
ใช่ผมว่ารู้สึกดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าเราได้ร่วมถ่ายกับทางนิตยสารมียูมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็วันนี้ ที่บอกไปว่ามีโชว์อะไรมา ก็ต้องบอกเลยว่าโชว์สุดพิเศษจากพวกเราทั้งสี่คนไม่เล็กผมบอกเลยว่าไม่เล็ก
ไม่เล็ก
ไม่เล็กนะ
เอาวิจะเชื่อวิจะเชื่อ โชว์เราเนี่ยเป็นคู่หรือว่าสี่คนเลย
เป็น
สี่คน
สี่คนเลยครับ
แต่ว่าก็จะมีทั้ง moment 4คนและ moment คู่ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ
เรียกว่าความหวานไม่แผ่ว
ไม่แผ่วครับ
ตัดขาเลย
สุดตา
มันจะสู้ในซีรีส์ได้ไหมคะ
สู้ได้ไหมล่ะครับ
อันนี้ต้องให้ทุกคนตัดสินแล้วแหละครับว่าสู้ได้หรือเปล่า
เรียกว่าไม่แพ้กันดีกว่า
ไม่แพ้กัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าสองคู่เนี้ยขอขิงหน่อยสิว่าวันนี้ใครจะหวานกว่ากัน
ผมน่าจะหวานสุดเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลยเหรอเลยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นก็น่าจะ ถ้าถามว่าสู้กันไหมเรา คงจะคนละ feel กันมากกว่า เพราะว่าหวานด้วยกันทั้งคู่เนาะเหมือนในซีรีส์เลยครับผม พายุรักสมใจกับพระพายหมายฟ้าเนี่ยก็มีความหวานที่กัน
แต่พี่รู้ว่าพี่ชอบขิงนะ
บอส
ยังไง
บอสถึงบอสว่าบอสจะหวานที่สุดอะ แต่คู่พี่อะก็น่ารักที่สุดได้เหมือนกันนะ
โอ้ย ไม่เป็นไรคู่พี่น่ารักใช่ไหมแล้วคู่เราอะยังไง ไปสิ
คู่เราน่ารักกว่า
เอ้ย
ขิงเลยเป็นไง
เอาเป็นว่าเราคงขิงได้เท่านี้ฝากพี่พี่แฟนคลับทุกคนเป็นคนตัดสินใจแล้วกันครับ
พี่แฟนคลับทุกคนดีกว่า
ทางซีรีส์เป็นไง part ของเพื่อนเป็นไงบ้างสู้ part เราได้ไหมเพราะ part เราทำไปแล้วเนาะ part ของ
ก็จริงๆคือเราเหมือนผมก็อยู่ดูเนาะอยู่เหมือนอยู่ปั่นเทรนอะไรเงี้ยก็ดูแบบเอ้ยทำไมพระพายกับสกายอ่ะน่ารักจัง คือแบบ ถ้าทุกคนเห็นผมทวิตเนี้ยผมก็คือปักเมนแล้ว ไม่ปักแบบ ก็เป็นแบบน้องสกายอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนเล่นอยู่กับเพื่อนนี่ก็น่ารักเหมือนกันผมก็ยังพูดอยู่เลยว่าเออทำไมน่ารักจังน่ารักกว่าตอนอยู่กับผมอีกใช่
ก็คุณดุไง
เอาเหรอโอ้ยผมดูเหรอ
ชอบต้องบอกว่าชอบทั้งสอง part ครับผมมันเป็นความน่ารักที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปครับผมซึ่งคู่นี้ก็จะมีเสน่ห์ของคู่นี้เหมือนกันผมนั่งดูอยู่ผมก็ชอบแบบพี่พีทเล่นแบบได้น่ารักมากเลยฟอร์ดก็แบบเท่มากเลยครับผม
ทวิตเตอร์มันฮอตทุกครั้งที่ on air เลย เป็นยังไงบ้าง เราสองเป็นยังไงบ้าง
บอกถึงความรู้สึกของ EP สุดท้ายดีกว่าครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็เราขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเสมอที่ทำให้ซีรีส์ของเราเนี่ยเหมือนติดเทรนด์ไม่ว่าจะเทรนด์ในไทยเทรนด์อันดับโลกก็ตาม แต่ว่า EP สุดท้ายที่ผ่านมามันเป็นครั้งแรก เลยที่ซีรีส์ของเราติดอันดับ1 worldwide ของโลกครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ เป็น moment ที่แบบว่า ทุกคนในบริษัทคือแบบกรี๊ดออกมาพร้อมกันว่าแบบขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว
ขอ moment ตอนนั้นหน่อยได้ไหม
อุ้ยต้องบอกว่าตอนนั้นอะคือตอนที่แบบ
ตอนนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
พี่จำได้ว่าวันนั้นอะฟอร์ดอยู่ข้างล่าง แล้วฟอร์ดเป็นคนที่เห็นอันดับหนึ่งก่อนแล้วฟอร์ดวิ่งขึ้นบันไดขึ้นมา
ครับผมเหรอครับได้ดิผมไปกินก็ได้มาดิ
ผมอะคือผมได้ยินเสียงว่ามีคนตะโกนว่าเฮ้ยเทรนโลกอันดับหนึ่งแล้วทุกคนก็แบบอู้ดีใจดีใจกันเลยผมหันไปซ้ายปุ๊บผมเห็นเนี่ยคนเนี้ยยืนน่ะน้ำตาไหล ดีใจ
แต่ก่อนที่จะไป part พิเศษของคู่เนี้ยเคยเครียดถึงขั้นที่แบบกังวลว่าใน part ของเราแบบเฮ้ย แฟนๆจะสนับสนุนไหมแต่ณวันเนี้ยคู่เราก็โดนสนับสนุนไม่แพ้คู่แรกเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างเอออันนี้อยากให้พูดจากความรู้สึกในใจเลย
ครับก็รู้สึกขอบคุณครับรู้สึกว่าเอาจริงอ่ะ เราอยากให้ซีรีส์เราทั้งเรื่องนี่แหละไปด้วยกันเพราะว่ารู้สึกว่าทั้งสอง part มันคือเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยเราอยากให้มันไปด้วยกันอยากให้ทุกคน support เราด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยเมื่อถึงวันนี้ทุกคน support เรา เหมือนกันอย่างเงี้ยเราขอบคุณมากๆไม่ใช่แค่พี่แฟนคลับแต่ก็พี่ๆสื่อทุกคนก็ support พวกเราเหมือนกันรู้สึกว่าขอบคุณมากๆจริงๆเพราะไม่มีพี่สื่อก็ไม่มีใครเสนอข่าวให้พี่แฟนคลับได้เห็นเลย
ใช่ครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าตอนแรกที่ part โนอึลกับบอสจบอ่ะมันมีความกดดันอยู่สูงมาก เพราะเหมือนกับว่า น้องทำออกมาได้ดีมาก ดีดีมากๆจนแบบว่าทุกคนให้การต้อนรับแล้วทุกคนให้ความสนใจ แต่ว่าพอมาถึง part ผมมันมีเหมือนมีซีนดราม่าเยอะกว่าของ part แรกก็เลยกังวลว่าวิพี่แฟนคลับทุกคนอาจจะยังชอบอยู่หรือเปล่า แต่เหมือนพอยิ่ง on air จนถึงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่า ดีใจดีใจจนบอกไม่ถูกว่าโอ้มีคนให้การตอบรับเราดีมาก มีคนชอบ มีคนชม รู้สึกดีทุกครั้งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซีรีส์ on ตอนใหม่อะครับ พี่แฟนคลับทุกคนคือแบบจะชมว่าแบบการแสดงดีมากเลยคือเรารู้สึกว่าเท่าเนี้ย คือ complete แล้วสำหรับ อาชีพนักแสดงของเรา
ชีวิต ใช่
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่ทำข่าวของเรามาถึงตอนนี้ด้วยครับ
แต่ความพิเศษไม่จบแค่นี้เพราะเราจะมี
ใช
EP พิเศษยังไงนะเอ๊ะ
่
อ่า
EP พิเศษก็คืออยากบอกว่าทุกคนอ่ะดูให้กำลังใจ พายุเรนพระพายสกายมาช่วงที่เขาจีบกันจนแบบจนเขาแบบ
อ่า
ได้คบกันแล้ว
ใช่
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็น moment ที่เวลาที่เขาเป็นแฟนกันอะเป็นยังไงบ้างด้วยครับก็จะอยู่ในตอนพิเศษครับ
อ่าครับ
ใช่
หลังจากรักกันแล้วอ่า
แฟนๆต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะที่จะไปเจอเรา
โอ้ยเตรียมพร้อมยังไง
ครับก็
เตรียมใจไหมเตรียมใจ
บ้าง
ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรก็ได้ครับผมก็
ไหม
สัญญาว่า EP พิเศษเนี่ยจะได้ความสุขกลับบ้านกันทุกคนแน่นอนครับ
ใช่ครับ
แต่ก็รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมครับ
ถ้าพลาดแล้วจะยังไงบ้างคะเนี่ย
อะไรนะครับ
มันพิเศษขนาดนี้ถ้าแฟนๆพลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
เอาจริงถ้า ใครกดบัตรไม่ทันเนี่ยครับแล้วก็มีขายมีเป็นใน Vimeo ครับเป็นออนไลน์เนาะก็สามารถตอน่นี้ก็
ใช
ซื้อได้ครับวันที่18นะครับเวลาบ่าย 2ครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ Vimeo ครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นการดูพร้อมกับพวกเราในวันที่ 26 พฤศจิกายนช่วง 4 ทุ่มครับ
และนอกจากนั้นเนี่ย
นั้นยังไง
นั้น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 
เรายังมี box set กันอีกด้วย
อ่า
ใช่
อ่า
box set นี่มันพิเศษยังไงไหนเราลองว่าไป
ยังไง
อยากจะบอกว่า
เรียกได้ว่า
เราจะได้เห็น ซีนต่างๆที่เราได้เห็นในซีรีส์
อ่า
ใช่
มันมีมากกว่านั้นครับผม
ใช่ครับผมเรียกว่ามันจะขยายออกไป
ซึ่งมันจะขยายเพิ่มเข้าไป
รวมถึงเบื้องหลังนู่นนี่นั่น
คือบางซีนที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมจบแค่นี้จริงๆอ่ะมันยาวกว่านั้นครับแต่อยู่ใน
ใช่
box set
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็บางคนยังรู้สึกว่าอุ้ยซีนเนี้ยอารมณ์มันแบบอยากให้มีมากกว่านี้อีกใน box set ก็อาจจะมีมากอย่างที่ทุกคนอยากได้ครับ
ใช่เราก็จะได้ของที่สุด exclusive ด้วย
เอ้
หลายๆอย่างก็รอติดตามในเรา
ยไม่มีไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
สามารถติดตามได้ทางมีมวาย
เออ
ครับผม
แต่รู้สึกว่าความปังของเรื่องนี้มันจะทำให้เกิดอะไรนะในเดือนธันวา
นั่น
ว้าว
เดือนธันวาเนี่ยเราจะมี fan meeting ครับทุกคน
ใช่
ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเริ่มประกาศแล้วครับวันที่ 21 นะครับเดือนนี้ก็เดี๋ยวทางมีวาย Official ครับจะเริ่มประกาศรายละเอียดต่างๆแล้วครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ